ค่ะก็ขอสวัสดีนะคะท่านผู้ชมแฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะค่ะวันนี้ก็มาพบกันหลังหวยออกนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ สิบเจ็ด เมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ก็ไม่ทราบว่าเมื่อวาน เอฟ ซี ท่านใดโชคดีบ้างคะ ก่อนอื่นแอดก็ต้องขอแสดงความดีใจกับ เอฟ ซี ทุกท่านที่โชคดีนะคะ และก็เสียใจกับท่านที่ยังไม่ถูกด้วยนะคะท่านผู้ชมเนาะงวดนี้ก็จะสู้ๆไปด้วยกันใหม่นะคะก็สำหรับตัวแอดเองก็ไม่โชคดีนะคะถูกกินเรียบเหมือนเช่นเคยนะคะท่านผู้ชมเนาะ ก่อนอื่นแอดก็ต้องขอโทษ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะที่ทำให้ผิดหวังนะคะสำหรับ เรื่องตัวเลขนะคะท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าเรื่องตัวเลขก็เป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนนะคะก็มีสิทธิ์หลุดได้แล้วก็เข้าได้นะคะท่านผู้ชมเนาะ ขึ้นอยู่กับบุญและก็ ดวงวาสนาของแต่ละคนล้วนๆนะคะท่านผู้ชมเนาะใครที่จะโชคดีได้นะคะก็แล้วแต่บุญวาสนานะคะท่านผู้ชม ก็สำหรับสูตรของอาจารย์กบินนะคะตัวเลขที่แอดนำเสนอก็ งวดนี้ก็ไม่ค่อยเข้านะคะท่านผู้ชมเข้าอยู่ของอาจารย์กบินนะคะซึ่งวันนี้ก็จะมาตามต่อนะคะสูตรคำนวณของอาจารย์กบินนะคะก็ ให้ศูนย์หกเข้าตรงๆบนนะคะแล้วก็ ศูนย์เก้าหกเข้าสามตัวโต๊ดนะคะก็แม่นมากสำหรับงวดที่ผ่านมานะคะแล้วก็งวดก่อนก็เข้านะคะท่านผู้ชมเนาะสูตรของอาจารย์กำลังเดินดีนะคะแต่ว่าแอดก็ไม่ได้ซื้อตามอาจารย์นะคะแอดก็เลยพลาดไปนะคะ ก็น่าเสียดายมากๆนะคะสำหรับสูตรนี้นะคะถ้า เอฟ ซี ท่านใดได้ดูนะคะแล้วก็ได้ซื้อ สูตรของอาจารย์กบินนะคะก็คงจะโชคดีไปกับอาจารย์นะคะวันนี้อาจารย์ก็พร้อมที่จะมาปล่อยต่องวดแล้วนะคะ ค่ะยังไงแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะและที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆคลิปเด็ดๆจากละออง channel นะคะอยากได้เลขเด็ดเดี๋ยวแอดจัดให้นะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับอาจารย์พร้อมกันเลยค่ะ ฮัลโหลค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
ครับผม
อ๋อ <laughs> เป็นยังไงบ้างเนาะอาจารย์งวดที่ผ่านมาโชคดีเยอะไหมคะ
ก็ได้นิดหน่อยครับได้นิดหน่อย
โอ้ยน่าเสียดายค่ะอาจารย์แอดก็เสียดายตัวเลขของอาจารย์จริงๆค่ะโอ้ เนาะ
ผมบอกแล้วผมบอกแล้ว
เข้าศูนย์หกตรงๆเลยนะอาจารย์
เออ เออ
แล้วก็
มัน
สามตัวก็ศูนย์
เป็นเลขที่เด่นนะนะเด่นชนเด่นนะ
ค่ะอาจารย์โอ้ยทำไมแอดไม่ยอมตามอาจารย์เนาะ
เออนั่นแหละสามตัว
โอ้ย
ศูนย์ ศูนย์เก้าหกอ่ะ
ใช่ใช่ศูนย์เก้าหกมันออกเก้าศูนย์หกเนาะอาจารย์เนาะ
ฮัลโหลครับ
โอ้ยถ้าได้ถ้าได้ซื้อ
อืมแต่ผมไม่ถูกสามตัวนะผมถูกแต่สองตัว
อ้าว ก็ยังดีค่ะอาจารย์เนาะ
ผมลืมไปเลยอ่ะ เออผมมาเน้นชุดเนี่ย
ค่ะ
ผมมาเน้นในชุดสรุปนี่ไง
อ๋อ
โอ้ยเสียดายว่าไม่งั้นผมถูกผมถูกเยอะเลยล่ะ
เพราะว่า ไอไอชุดเต็มของอาจารย์เลขสามตัวก็ให้มาแค่สองชุดเองเนาะอาจารย์เนาะ
เอออันนั้นมันชุดแรกไงผมถึงว่าโอ้โห
ใช่ค่ะ
ผม ผมลืมเลยอ่ะผมลืมไปเลย
โอ้ยแอดก็เสียดายจริงๆค่ะ
ผมมาใส่ในชุดนี้ไงชุด
เอ
อืม้
ยทำไม
แม่น
ทำไมไม่มีวาสนากับอาจารย์บ้างเนาะบุญวาสนาเนาะ
เหมือนเหมือนที่บอกอ่ะ งวดนี้แหละเราองวดนี้แหละงวดนี้แหละ
โอ้ยเดี๋ยวงวดนี้จะตามแต่อาจารย์คนเดียวนั่นแหละ <laughs>
<laughs> จะตามเหรอ
เอ้ยจะเนาะอาจารย์พลาดมาสองสามงวดแล้วเนาะ
ผม ไม่ไม่ไม่ว่าไม่ว่าถ้าเกิดละอองตามเนี่ย ผมไม่แน่ใจแล้วนะว่ามันจะใช่หรือไม่ใช่
<laughs> ก็ไม่รู้แหละอาจารย์
ให้ ให้ถูกมาตั้งให้ถูกมาเป็นสี่งวดนะเห็นไหม
อ๋อเข้าติดติดสี่งวดเลยเนาะอาจารย์เนาะ
เออเข้าตรงๆอ่ะไม่มีกลับนะ
ค่ะ ใช่ ค่ะอาจารย์
เออแล้วผมพูดไปก็เดี๋ยว เอฟ ซี เขาว่าขี้โม้ขี้อะไรอีก
อ๋อค่ะค่ะ
ซึ่งซึ่งก็มันเป็นมันเป็นแนวทางเลขอะเนาะเลขในสูตรนะเลขคำนวณนะมันมันเป็นแนวทางนั้นจริงๆอะ
ค่ะอาจารย์
ซึ่งงวดที่แล้วผมมั่นใจมากๆเลยเห็นไหมศูนย์หกอะผมตัดเหลือสามตัวเอง้เลขอะ
โอ ค่ะค่ะ
ตัดเหลือหกเหลือศูนย์เหลือสองอะถ้ามันไม่มาศูนย์หกก็สองหกอะงวดที่แล้วอะ
ค่ะค่ะเพราะว่าชุดสรุปให้สองหกกับศูนย์หกเนาะ
เออแล้วข้างล่างเห็นไหมหนึ่งเจ็ดอะ
ค่ะ
เข้าบนเข้าล่างเลยอะ
ข้างอ๋อ
มันเป็นตัวกันแต่เป็นตัวเด่นนะหนึ่งเจ็ดนะมันมีตัวกลับด้วยงวดที่แล้วหนึ่งเจ็ดก็เข้า
อ๋อชุดสรุปเข้าบออาจารย์ ล่างนะเดี๋ยวเดี๋ยวแอด
ชุดสรุปเข้าหนึ่งเจ็ดไงข้างล่างอ่ะ
เออเดี๋ยวแอดเปิดดูก่อนค่ะเขา
บนเข้าล่างเลยนะเลขก็เข้าสามตัวสองตัวล่าง
โอ้ใช่ใช่ค่ะอาจารย์ อันนี้ชุดสรุปเนาะ
แตกกระจายเลยอ่ะ
โอ้เนาะเข้าบนเข้าล่างแตกสามตัว
เออ
โอ้ยเนาะ
เออเข้าหมดเลยนะ
ใช่ใช่อาจารย์มันเข้าอยู่ที่ชุดสรุปหนึ่งเจ็ดเนาะล่างเนาะ
เออเข้าอยู่ชุดสรุปไงชุดหนึ่งเจ็ดนะผมก็ซื้อนั่นนะผมก็ถูกนะหนึ่งเจ็ดนะ
มันออกเจ็ดหนึ่งเนาะ อ๋อค่ะค่ะ
แต่ว่าผมเสียดายผมไม่ได้ซื้อสามตัวแค่นั้นเองอ่ะผมไม่ได้ผม ผมลืมไปนะผมยอมรับว่าผมลืมเลยศูนย์เก้าหกนะ
โอ้เนาะอาจารย์
ไม่งั้นโดนหลายหมื่น
ไม่งั้นก็คง
ไม่งั้นถูกอยู่อาจจะได้เป็นหมื่นหลายหมื่นด้วย
โอ้เสียดายนะอาจารย์
อืม
ค่ะค่ะงวดงวดนี้เอาใหม่ขอตามต่อเหมือนเดิมค่ะอาจารย์
ก็ เอองวดนี้ก็เหมือนกันเหมือนงวดที่แล้วงวดนี้งวดนี้เป็นเลขของวันอังคาร
ชนเด่น
แต่ว่าชุดนี้มัน อืมเด่นเด่นชนเด่นน่ะเด่นชนเด่นอีก
โอ้ถ้า ถ้าเด่นชนเด่นก็จะแตก ไอ้บนแตกล่างแตกสามตัวเลยเนาะอาจารย์เหมือนงวดที่ผ่านมานะ
มีโอกาสมีโอกาสเพราะว่าเพราะว่าเลขเนี่ยผมคือคือจริงๆอ่ะวันเนี้ยผมผมยังทำเอ่อชุด
ใช่
ผมทำชุดเด่นน่ะเสร็จแล้วแหละแต่ว่าผมยังทำชุดดับอยู่
อ๋อ ค่ะอาจารย์
ผมยังไม่ได้ตัดดับไงผมยังเอ่อ
วัน
ผมยังไม่ได้ตัดดับ
ค่ะ อ๋อ
มันมันมันไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่แต่ว่าข้างบนเนี่ยค่อนข้างจะสมบูรณ์แล้วล่ะแต่ก็ต้องรอชุดตัดดับอีกรอบหนึ่งอะเนาะ
อันนี้ชุดเต็มเนาะอาจารย์เนาะ
อืมชุดเต็มเนี่ยมีห้าคู่ข้างบน
ค่ะ
อืมเน้นบนเนาะแต่ว่าข้างล่างนี่เดี๋ยวให้รอก่อนสักวันสองวันเดี๋ยวผมทำชุดตัดดับสองชุดเสร็จก็เดี๋ยวผมปล่อยชุดเต็มไปเลยทีนี้
ค่ะค่ะอาจารย์
อืมวันนี้เอาเอาชุดบนไปก่อนเนาะ
ค่ะค่ะก็ได้ค่ะอาจารย์แอดพร้อมแล้วค่ะ
อืมเอาเลขหลักเลยหกตัวเลขหลักหกตัวงวดที่แล้วเหลือตัวเดียวที่ไม่มี
อ๋อค่ะอาจารย์
แม่นจริงๆเลยนะเลขหลักอ่ะ
อ๋อค่ะเพราะว่ามีศูนย์มีหนึ่งมีเจ็ดเนาะแล้วก็มีหกมีเก้าโอ้
เออมีศูนย์มีเจ็ดมีอะไรอ่ะมีเก้ามีอะไรล่ะเลขเลขตารางอ่ะเลขตารางเข้าไปถึงห้าตัวน่ะ
ใช่ ใช่ใช่อาจารย์เนาะโอ้ยผิดเลขสองตัวเดียวเนาะ
เออไม่มีเลขสองตัวเดียวนอกนั้นหมดเลยใช่หมดเลยบนล่างอ่ะ
ค่ะค่ะอาจารย์โอ้ยทำไมแม่นอย่างนี้เนาะอาจารย์
อืม
<laughs> โอ้ยเสียดายคิดแล้วปวดหัวค่ะอาจารย์
ผมทำแรกผมทำเรื่อยๆอย่างนี้แหละเราผมก็ทำไปแบบนี้แหละ
เออค่ะค่ะ
ก็
ค่ะพร้อมแล้วค่ะอาจารย์
ก็เอา เออ
ค่ะเลขหลักค่ะ
วันนี้เด่นชนเด่นเหมือนกันนะครับตั้งเลขหลักไว้เลยเจ็ดครับ
ค่ะ เจ็ด
อ่า
ค่ะ
ห้า
ห้า
สาม
สาม
ศูนย์
ศูนย์
สี่
สี่
แล้วก็หนึ่ง
แล้วก็หนึ่งอันนี้คือเลขหลักเนาะ
ผมใช้เลขกำลังวันของวันอังคารสามตัวนะครับ
อืมค่ะ
ระหว่างสามศูนย์ห้ากำลังเลขของวันอังคารแล้วก็เลขในสูตรนะครับสามตัว
ค่ะอาจารย์
เจ็ดสี่หนึ่งนะครับ อ่ะจับคู่ก่อนนะครับ
ค่ะวิ่งบนค่ะอาจารย์
อ๋อวิ่งบนเนาะผมลืมไปวิ่งบนวิ่งบนเจ็ดครับ
วิ่งบนเจ็ด
สาม
เจ็ดกับสามค่ะ
เออ คู่นี้ก็เหมือนชุดที่แล้วก็ก็คิดว่ามีนะครับคิดว่ามา
ค่ะอาจารย์
หนึ่งตัวเนาะ
อืมค่ะค่ะ
อืมไม่เจ็ดก็สาม นะครับ
อืมค่ะ
เป็นตัวเด่นเป็นตัววิ่งงวดนี้ข้างบน
ค่ะอาจารย์
จับคู่
ค่ะ
สามเจ็ดครับ
สามเจ็ด
สี่เจ็ด
สี่เจ็ด
ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ด
ศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ดอ๋อศูนย์เจ็ดยัง มีไอมากี่งวดเลยเนาะศูนย์เจ็ดงวดที่ผ่านมาเนาะงวดก่อนนู้นนะ
ก็ก็เลข เลขบ้านเราเลขกองสลากมันก็คล้ายๆกันนะมันจะออกมา
เนาะ
ตัวเก่าตัวอะไรมั่งประมาณนั้นนั่นแหละ
งวดก่อนก็เก้าศูนย์เจ็ดอ๋อเก้าศูนย์เจ็ดเสร็จเก้าศูนย์หกสงสัยงวดนี้เก้าศูนย์ห้าแล้วมั้งอาจารย์
วันนี้เด่นนะศูนย์เจ็ดเนี่ย อืม เลขวันอังคารมีศูนย์กับห้า
โอ้มีศูนย์กับห้าจริงๆบ่อาจารย์ ค่ะค่ะอาจารย์
อ้าว
ศูนย์
ก็ก็มันเป็นลักษณะอย่างนั้นเนี่ยเลขวันอังคารเนี่ยมันมีสามมีศูนย์มีห้าอยู่แล้ว
อ๋อเนาะค่ะอาจารย์
ถ้าไม่ว่าถ้าจะพูดให้ยาวๆอ่ะถ้าจะพูดให้ยาวๆจริงๆคือเลขวันอังคารเนี่ยมัน มันเป็นเอ่อเลขเอ่อ กำลังวันที่แข็งอ่ะ
อ๋อ
เออสาม
ค่ะ
สามตัวเนี่ยสามศูนย์เจ็ดเนี่ยมันไม่หลุดหรอก ไม่บนก็ล่าง
อืม ค่ะค่ะ
เออเดี๋ยวรอดูถ้าไม่เชื่อผม
ค่ะอาจารย์
นะครับ เมื่อกี้ไปถึงไหนแล้ว
ศูนย์เจ็ดแล้วค่ะอาจารย์ศูนย์เจ็ด
เออแล้วก็สามศูนย์ได้หรือยังลงไปหรือยัง
ยังยังค่ะอาจารย์สามศูนย์
เออสามศูนย์ห้าคู่
ค่ะอาจารย์ นี่คือชุดบนเนาะ
ห้าคู่นี้เนี่ย เออชุดบนนะครับยังเหลือชุดล่างชุดล่างก็จับจับชุดไว้แล้วล่ะ
ค่ะ
แต่ก็เหมือนที่ผมที่ผมบอกไปอ่ะเนาะต้องผมต้องรอชุดตัดดับอีก สองชุดมาตัดดับ
ค่ะอาจารย์
อืมเน้นๆผมว่าเข้าเลขวันนี้ผมมั่นใจเพราะว่าผมทำเลขวันอังคารเนี่ยมันไม่พลาดหรอก เหมือนเดิมอีก
ค่ะอาจารย์
ผมใช้เลขสูตรกับเลขกำลังวัน นะครับ สูตรกับเลขกำลังวันเป็นตัวตั้งเป็นตัวคำนวณ นะครับ ซึ่งวันนี้มันได้เจ็ด
ค่ะ
ได้สาม
อืม
ได้ห้าได้สี่ได้ศูนย์ห้าตัวเนี่ย เดี๋ยวผมตัดดับให้เหลือสี่ตัวเหลือสี่ตัว
ค่ะ
เน้นๆอีกสักประมาณสองสามวันเนาะ
ค่ะอาจารย์ ค่ะค่ะอาจารย์วันนี้เน้นตัวไหนคะอาจารย์
อืม ผมยังเน้นไม่ได้เลยผมชอบหมดแหละเพราะว่ามันยังไม่มีตัวตัดดับ
อื ม อ๋อค่ะค่ะอาจารย์
เหมือนที่บอกไป คือเด่นคือเด่นหมดเลยเนี่ยห้าคู่เนี่ยมันเด่นหมดเลย
เออเด่นหมดเลยเนาะให้ เอฟ ซี พิจารณาดูเนาะ
เด่นหมดเลย
ค่ะ
อืมให้ เอฟ ซี เขาพิจารณานะครับก็
ค่ะ
เหมือนที่บอกกันแล้วเนาะว่าเดี๋ยวรอสูตรตัดดับก่อนซึ่งก็เล็งแล้วล่ะเล็งไว้แล้วล่ะ
ค่ะอาจารย์
น่าจะ น่าจะหายไปบางคู่ผมจะเน้นให้สี่คู่
อ๋อ ค่ะอาจารย์
พร้อมสามตัว
อืม
จะเน้นให้เหลือสามคู่สี่คู่ประมาณนี้พร้อมสามตัวเนาะ
วันนี้ ค่ะวันนี้ไม่มีสามตัวบ่อาจารย์
แล้วก็เลขล่าง ก็ผมรอชุดตัดดับก่อน
อ๋อค่ะค่ะค่ะอาจารย์
นะครับ อืมผมรอชุดตัดดับแต่ก็มีในใจแล้วแหละแต่ว่าแต่ว่ายังรอสูตรตัดดับ
อ๋อค่ะ
ซึ่ง อืมซึ่งจะ ซึ่งก็ จะเสร็จแล้วล่ะเสร็จประมาณสักเดี๋ยวให้เวลาผมนิดนึงนะครับเพราะว่าสูตรตัดดับเนี่ยมันต้องรอ
ค่ะค่ะอาจารย์ก็ได้ค่ะอาจารย์เนาะ
อืม ก็มีตัวที่ชอบอยู่ สองคู่สามคู่นั่นแหละ
อืม ค่ะ
อืม
ค่ะอาจารย์
ก็เมื่อวานก็เห็นมีไลน์ บอกก็ผมสั่นไปหมดเลยอ่ะเลขอ่ะ
อ๋อค่ะ
กดดันผมมากๆเลยเมื่อวานเนี่ยเลข
อ๋อ ค่ะอาจารย์
ผมฝันดี ผมฝันดีเลยอ่ะ
อ๋อ ก่อนหวยออกบ่ฝันดีอาจารย์
อืมเนี่ยเมื่อคืนก็ฝันดีอีกนะ
อ๋อฝันว่ายังไงเนาะอาจารย์
หรือว่าผมจะได้เงินได้เงินที่เจ้าเอามาให้หรือเปล่าไม่รู้นะ
สงสัยค่ะอาจารย์
เออว่าเอ๊ะ ฝันแบบนี้เนี่ยผมได้เงินนะก็เมื่อเช้าเจ้าก็เอาเงินมาให้เอาตังค์มาให้อะเนาะค่าหวยอ่ะ
<laughs> อ๋อค่ะ
ถ้าไม่ใช่ถ้าไม่ใช่ตรงนี้นะงวดนี้มีลุ้นอีกมีเฮด้วยและจะโดนหนักด้วยงวดนี้
ค่ะสาธุค่ะอาจารย์ขอให้ เข้าปังปังอีกค่ะอาจารย์
อืม ครับผม
ค่ะก็ให้อาจารย์อวยพรให้ เอฟ ซี เหมือนเช่นเคยค่ะอาจารย์
ครับก็ ขออวยพรให้กับพวกเราพี่น้อง เอฟ ซี ที่ติดตามนะครับแนวทางเลขของผมนะครับก็คงจะมีมั่งไม่มีมั่งอะเนาะก็ดีใจกับพี่น้องเหล่านั้นด้วยนะครับ สำหรับท่านที่โชคดีในงวดที่ผ่านมานะครับ ซึ่งงวดนี้ก็มั่นใจเหมือนเดิมนะครับตามเหมือนเดิมนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยว จะมีตัวเลขดีๆนะครับฟันธงให้อีกเหมือนเดิมนะครับในคลิปหน้าก็ขอให้พวกเราพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านจงโชคดีไปพร้อมๆกันอีกงวดหนึ่งนะครับผม
ค่ะวันนี้แอดก็ขอบคุณอาจารย์มากๆนะคะที่แบ่งปันแนวทางให้ เอฟ ซี ช่องละออง channel นะคะอาจารย์
ครับผม
ค่ะงวดนี้ก็ขอให้เข้าปังๆรวยๆยกช่องไปด้วยกันนะคะ
ครับ
ค่ะขอบคุณอาจารย์มากค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์
ครับ โชคดีครับผม
ค่ะค่ะ ขอบคุณค่ะ